ครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ครับ 9:02 น.ครับ ผมอยากจะพาทุกท่านไปดู Twitter ของคุณไอดูดนะครับซึ่ง น่าสนใจมากครับคุณไอดูด ได้ พูดถึงเสธ.แดงครับ บอกว่าเป็นนายทหารคนเดียวที่ ออกมาร่วมกับประชาชนปกป้องประชาธิปไตย ซึ่งหลังจากที่ผมอ่านข้อความเนี่ย ทำให้ผมฉุกคิดได้ว่าตลอดการชุมนุมที่ผ่านมา ของม็อบนักศึกษาม็อบคณะราษฎรม็อบเยาวชนปลดแอกม็อบธรรมศาสตร์และการชุมนุมเราไม่เห็นทหาร อย่างเสธ.แดงออกมา อยู่ข้างประชาชนเราไม่เห็นทหารออกมาเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็เลยอยากจะขอ นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บันทึกไว้หน่อยครับดูนะครับนปหกล้ามากเก่งมาก ทหารคนเดียวที่ใส่ เครื่องแบบออกมาสู้กับประชาชน และนำทัพปกป้องประชาชนจาก ทหารของรัฐบาลก็คือเสธ.แดงพลตรี ขัตติยะ สวัสดิผล อีกหนึ่งตำนานที่ขอคารวะด้วยหัวใจ ถ้าเสอยู่ประชาชนจะไม่แพ้ครับ เสธ.แดงก็ถูกยิงนะฮะไปเมื่อ ปี 53 ครับตรงแยก เรียกอะไรตรงใกล้ใกล้สวนลุมอ่ะเขาบอกว่าแนววิถีกระสุนมาจาก ตึกโรงแรมดุสิตธานีซึ่งตอนนี้โรงแรมดุสิตธานีก็ เตรียมทุบทิ้งทำเป็นอะไรคอมเพล็กซ์ใหม่นะครับเป็นดีลระหว่างเซ็นทรัลกับทาง กลุ่มดุสิตธานีครับ Twitter นี้ถูกทวีตออกมาเมื่อวันที่ 18 11/63 นะครับเวลา 14:30 น.ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ น่าสนใจมากนะอันนี้น่าสนใจมากครับ ทำให้เราคิดว่าในกองทัพไทยเนี่ย ทำไมไม่มีทหารออกมายืนปกป้องประชาชนบ้างเลยนะครับ มีแต่อาชีวะนะถ้าดูจากตรงนี้ ประชาชนมือเปล่านะครับอันนี้บอกว่า เสธ.แดง และคนที่นับถือแกรวมกับคนเสื้อแดงยัง ยันกับทหารในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ได้นาน จนกระทั่งหมาลอบกัดสมุนใช้สไนเปอร์ยิงหัวเสธ.แดงต่อหน้าสื่อมวลชน ทั้งไทยและต่างประเทศ นี่คือเหตุผล หนึ่งที่เสื้อแดงถูกสลายโดยง่ายหลังจากไม่มีทหารอย่างเสธ.แดง ร่วมปกป้องประชาชน คนนี้แต่ว่าคิดถึงคนนี้อีกคนครับพลเอกอภิวัฒน์วิริยชัย ท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นนายทหารที่ออกมา วันนี้แก้มเดอะสตาร์ทำไมครับนี่ครับ โอ้คนนี้ตอบดีนะครับนายทหารสัญญาบัตรคนสุดท้ายในประเทศไทยที่ยืนเคียงข้างประชาชน เฮ้อตรงคนสุดท้ายนี่จริงๆจะไม่มีแล้วรออยู่นะ คนนี้บอกว่าคุณเสือน้อยจอมปลวกว่ารักเสแดงจริงๆใครสั่งยิงเสแดง จำวันที่เสแดงโดนยิงตรงสวนลุมฝั่ง ตรงข้ามดุสิตธานีได้ครับ คนนี้บอกว่าเราก็อยู่ตรงนั้นก่อนหน้า 10-15 นาทีเพิ่งได้เลยเซ็น ท่านลงบัตรคอเสื้อแดง คนนี้แหละที่ควรสร้างอนุสาวรีย์ ขอแสดงความนับถือจากใจ ดูคลิปนี้โกรธจนน้ำตาไหลทุกครั้ง บางข้อความอ่านไม่ได้นะครับ ท่านเป็นทหารตรงฉินกล้าชนกล้าพูดความจริงและความถูกต้องถึงโดนแป๊กยศ โดนลอบยิง sniper จากระยะไกลฝ่ากลางฝูงชนเข้าศีรษะ ถ้าจำไม่ผิดน่าสงสารมาก ยังตัดตัวคน ยิงไม่ได้ ทหารสายบูแต่ผิดที่ ยุคนั้นเป็นคนเดียวที่กล้าหาญมากเราเลือกเชียร์ไม่ผิด ยุคนั้นเป็นยุคที่คนดูแคลนเสื้อแดงแต่เรายืนเคียงข้างและเราคอยวันนี้วันที่ทุกคนมาถึง ทุกคนตาสว่างจากคนที่เห็นเสื้อแดงโดนยิง ทหารที่โบเบครับ แกะรอยเสแดง คนนี้ควรได้เป็นผบ.ทบ.ไม่เป็นไรเขาเป็นผบ.ทบ.ในใจคนเสื้อแดงและเด็กรุ่นหลังครับโอ้โห คุณกฤษท่านนี้เขาเอาลิงก์อะไรมาแปะเนี่ยดูซะหน่อยฮะ อ้าว ต้องเข้าระบบก่อน นี่เป็นความทรงจำนะครับเราจูงมือกับพ่อไปชุมนุมเสื้อแดงตอนยิงกันนั้นสมัยนั้นเลย บอกถามตรงว่าน่ากลัวกว่ายุคนี้มาก คุณลาเวนเดอร์บอกว่าก่อนมีม็อบ ผมก็ไม่ค่อยชอบแกนะเพราะแกจะมีข่าวในทางเสียบ่อย แต่พอแกหยุดแล้วมาอยู่ฝั่งเสื้อแดง จนแกถูกยิงกลางเมืองกลางวงนักข่าวผมตาสว่างแบบเปิด หมดจากสลัวมาหลายปี จนถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าใครยิงเลยพิสูจน์ไม่ได้เพราะทหารจปร.ด้วยกัน ไม่ฆ่ากันจริงไหม พันทิพย์บอกว่าคนเสื้อแดงยิงกันเอง คนลุกนายทหารคนเดียวที่อยู่ข้างประชาชน ต้องบอกว่าเสแดงเป็นหนึ่งในกำลังใจหลักของคนเสื้อแดงเลยครับ เสียใจและหดหู่ช็อกกับข่าวตอนมากๆแล้วระลึกถึงทหาร หาญเสมอนะครับ คนนี้บอกว่านะครับอยากบอกเลยว่าเราไม่รู้จักเลยค่ะ อาจเป็นเพราะตอนนั้นไม่ใช่ยุคโซเชียลเหมือนตอนนี้ เรากลับไปอ่านข่าวนี้น้ำตาไหลเลยขอบคุณที่มาเสนอข่าว แบบนี้อีกครั้งให้คนจดจำ น้องเดียลูกสาวเสแดงตอนที่อยู่ฝั่งเสื้อเหลืองย้ายมาฝั่งเสื้อแดงได้เพราะตาสว่างหลังรู้ว่าใครบงการ ส่วนใหญ่เป็นเด็กเข้ามาอ่านนะครับ เรื่องเสแดงนี่สมัยอยู่ม.ต้นตอนนั้นข่าวดังมากจำได้ว่าอ่านหนังสือพิมพ์มีภาพข่าวของเสแดงตอนนั้น ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ จำชื่อได้และจำได้ว่าถูก sniper ช่วงชุมนุม พอปัจจุบันมีคนพูดถึงกลับไปอ่านข่าวอีกรอบรู้ได้เกิดขึ้นอะไรขึ้น น้องคนนี้บอกว่าหากวันที่ฝ่ายประชาธิปไตยได้ชัยชนะเมื่อใดเราจะสร้างอนุสาวรีย์ให้ได้เชิดชูถึงสิ่งที่เขาทำ คนนี้บอกว่านับถือมากอยากให้เสแดงเห็นปัจจุบันนี้แกคงดีใจนะครับ ตอนนั้นน้องคนนี้เป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกนะครับตอนนั้นเรา คิดว่าทำไมคนรุ่นพ่อแม่มาเรียกร้องความยุติธรรม เท่าเทียม โดยคิดว่าเด็กๆเอาแต่เล่นเกมติดไอดอลคงไม่มีทางผ่านมา10 ปีได้เห็นดีใจ อีก ใจมันย่ำแย่จนเด็กทนไม่ไหว คนนี้บอก ท่านโดนยิง sniper ตั้งนานแล้ว ท่านคือวีรบุรุษในหัวใจผู้รักประชาธิปไตยและความยุติธรรม ครับ เสคือทหารคนสุดท้ายที่ผมภูมิใจตอนนี้ทหารตำรวจสำหรับผมคือพวกขี้ขลาดไร้ศักดิ์ศรี เคยได้ยินชื่อแต่จำไม่ได้ว่ามีประวัติอะไรขอบคุณที่วันนี้ได้รู้ นี่ครับส่วนใหญ่เป็นเด็กๆที่10 ปีที่แล้วแต่เขาอายุ8 ขวบก็ตอนนี้ก็18ถ้าตอนนั้นก็10 ขวบตอนนี้ก็20ถ้าตอนนั้น13ตอนนี้ก็23ครับ เศร้ามากคิดถึงท่านเสมอโดนสั่งยิงตายครับโอ้คนตอบคลิปนี้มาเยอะมากนะ โอ้ อุ้ย อุ้ย แฟนรายการครับ อุ้ย ไม่น่าเชื่อ แดงเหมือนกัน สีแดงกับบิ๊กแดงครับ นี่ผมตกใจเลยนะครับเนี่ย คิดไม่ถึงนะ อยู่คนละฝั่งเลย แต่แดงเหมือนกันเอา โอ้โห ทำไมโลกมันกลมอย่างเงี้ยนี่ก็อีกแดงหนึ่ง น้ำตาจะไหลโดนติงกลางวันแสกๆ ด้วยหัวใจครับโอ้โหคนตอบ ทวิตเตอร์ข้อความนี้เยอะมาก เสแดงกล้าหาญมากๆขอกราบหัวใจท่านพวกเราจะสืบสานต่อสู้ประเทศชาติให้ได้มาประชาธิปไตยต้องใช้เวลานานขนาดเราจะไม่ท้อแน่นอน คิดถึงเสแดง โอ้คนนี้ก็ยังมีบอกนะตายอย่างหมานี่ครับ โอเคครับแฟนรายการข้อความนี้จากคุณไอดูมากๆนะครับทำให้เราได้ฉุกคิดว่า เราไม่มีทหาร ที่ออกมายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนเลย หรือแม้แต่อดีตทหาร ที่อยู่ใน พรรคเพื่อไทยนะครับหรือพรรคพลังประชาชนก็ตาม เรายังไม่เห็นนะ เรายังไม่เห็น อย่างน้อยออกมาแสดงความเห็นเราออกมายืนเคียงข้าง กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเราออกเคียงข้างกลุ่ม คณะราษฎรก็ยังดีนะครับ นี่ยังไม่เห็นเลย ก็ขอบคุณข้อความนี้ทำให้เรา นึกขึ้นมาได้ว่า ครั้งนั้นมีเสแดง คนเดียวจริงๆที่ออกมาอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วก็ถูก sniper ยิง ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครยิง เสแดง ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ และขอบคุณคุณไอดูมากๆครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกความเห็นที่ผมได้อ่านได้อ้างอิงไปครับ ขอบคุณสวัสดีครับ